สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ Nok Food Delivery พีนะครับ
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ขอสวัสดีอีกสักหนึ่งครั้งนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะจากกันนะ วันนี้เราบอกเลยว่าเราเป็นวันเปิดตัวแอปพลิเคชันนกฟูดถ้าถามว่าแอปพลิเคชันนี้คืออะไรนะ คือแอปพลิเคชันนะ Delivery ส่งถึงบ้านนะคะท่านลูกค้าที่บอกว่าอยากได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งวันนี้เราทำตามคำเรียกร้องของท่านลูกค้านะ ที่ยังบอกว่าไม่เข้าใจว่าเป็นแอปพลิเคชันอะไรใช่ไหมคะพี่พีท
อ่าคุณน้องครับวันนี้นะครับเรามีพิธีกรมาอีกหนึ่งท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวให้อีกหนึ่งท่านนะครับ อธิบายนะครับว่าเมื่อโหลดแอปพลิเคชันนกฟู้ดแล้ว จะได้รับอะไรพิเศษไปบ้างนะครับอ่ะคุณน้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับเมื่อโหลดแอปของนก Food Delivery เนี่ยเราไม่ได้ให้โหลดกันฟรีๆนะครับ เราจะได้อะไรไปอีกครับ
อ่าวันนี้นะคะคุณลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ ให้โหลดแอปพลิเคชัน Nok Food Delivery นะคะ โหลดฟรีวันนี้นะคะ ได้ gift voucher นี้นะคะ เป็นคูปองเงินสดนะคะ ยี่สิบ บาทนะคะ เริ่มใช้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะ คูปองนี้มีวันหมดอายุนะคะ หมดอายุในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ รีบใช้นะคะ แล้วรีบโหลดแอปกันวันนี้โหลดฟรีค่ะคุณค่ะ
ครับผมในวันนี้นะครับนอกจากพิธีกรสาวสวยถึง สาม ท่านนะครับและสาวแซ่บแล้วนะครับ เราก็ก็ยังมีนายแบบแล้วก็นางแบบจาก Prince and Princess ตรังอีกด้วยนะครับ เอานะครับท่านแรกนะครับที่อยู่ใกล้ผมนะครับก็คือน้องใบตองนะครับ Miss Young Trang City Contest ปี สองพันสิบแปด นะครับซึ่งชนะเลิศเป็นสาวโสดที่สวยที่สุดในเทศบาลนครตรัง
หนึ่งสองสาม
แล้วก็จังหวัดตรังในปีสองพัน
หนึ่งสองสามเจ็ด
สิบแปด นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับตรงกลางนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวตรังนะครับ
ประกาศนะครับ
เป็นมิสเตอร์ตรัง Thailand Contest สองพันสิบเจ็ด แล้วก็เป็นมิสเตอร์ไทยแลนด์ Teen International สองพันสิบแปด
วันนี้นะครับ เมื่อพ่อค้าแม่ค้านะครับเก็บแผง
นะครับ
ของท่านเสร็จแล้วนะครับ
แล้วก็ อีกท่านหนึ่งนะครับที่เห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือสุดนะครับ
ขยะนะครับ
ก็คือ
ให้ท่านใส่กระสอบและมัดกระสอบเรียบร้อยนะครับ
น้องปิ่นนะครับมิสทีนตรังไทยแลนด์ สองพันสิบเก้า
จากที่ผ่านมานะครับ
นะครับ
ตอนนี้นะครับ
เอาละครับ นอกจาก
ยังมีพ่อค้าแม่ค้าบางท่านนะครับ
นายแบบสาม นายแบบแล้วก็นางแบบ ทั้งสามเนี้ยนะครับ
ยังไม่ให้ความร่วมมือเท่าที่ควรนะครับ
มาร่วมที่จะโปรโมทประชาสัมพันธ์นกฟู้ดเดลิเวอรี่แล้วนะครับในวันนี้นะครับสำหรับร้านที่เข้าร่วมให้บริการนะครับ
ขอความร่วมมือนะครับ ให้มัดรวบกระสอบไปเรียบร้อยนะครับ
ก็จะได้รับอะไรบ้างครับคุณน้อง
ถ้าแผงใกล้เคียงนะครับเห็นแล้วช่วยสะกิดด้วยนะครับ
สำหรับนะร้านที่
ถือว่ามัดให้เขาด้วยก็ได้นะครับ
อยากเข้าร่วมเป็น partner กับเราหนึ่งเลยนะคะคือ
กระสอบอย่าใส่ให้ล้นนะครับเพราะจะมัดรวบไม่ได้ให้มาเบิกกระสอบใหม่นะครับ
เรา ทำโปรไฟล์ให้ฟรี แต่งรูปให้ฟรี รวมถึงนะคะเราไปทำเอกสารให้ถึงหน้าบ้าน
ทางตลาดมีบริการกระสอบนะครับ ท่านสามารถมาเบิกได้ที่ห้องน้ำนะครับ
แล้วก็นะถ้าท่านตัดสินใจว่าเข้าร่วมวันนี้
สัมภาระต่างๆนะครับ
เดี๋ยวเราจะให้นายแบบนางแบบสาวสวยหนุ่มหล่อไปโฆษณาให้ถึงหน้าบ้านหน้าร้านกันอีกด้วย
ให้ท่านนะครับ นำกลับบ้านให้หมดนะครับ ถ้านำกลับบ้านไม่หมดให้วางไว้บนแผงเท่านั้นนะครับ
เพื่อเพิ่มยอดขายให้กับท่านลูกค้า
หากสิ่งของของท่านนะครับสูญหายนะครับ
แล้วก็เราจะมีการโฆษณาให้ในเพจนกฟู้ดเดลิเวอรี่กันอีกด้วยนะคะ
หรือว่าไม่ ชำรุดนะครับ ทางตลาดนะครับ จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ
สำหรับ อ่าสำหรับคนที่โหลดนะคะ โหลดฟรีวันนี้นะคะ แอปพลิเคชัน Nok Food Delivery นะคะ วันนี้ได้ฟรี gift voucher นะคะ มูลค่า ยี่สิบ บาทนะคะ คูปองอันนี้ใช้ได้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะ แล้วสำหรับร้านค้านะคะที่เข้าร่วมวันนี้เราฟรีค่าธรรมเนียมนะคะ ไม่มีค่าสมัครนะคะ ฟรีค่าธรรมเนียมพร้อมทำโฆษณาหน้าร้านให้ในแฟนเพจ Nok Food Delivery นะคะ
แล้วที่สำคัญมากกว่าไปกว่านั้นนะคะ คือเราเป็นระบบเงินสดคุณขาดีแบบนี้ไม่ต้องเอาเงินไปจมอยู่ เจ็ด วัน สิบห้า วันนะคะ แล้วหมายความว่าอะไร เมื่อมีไรเดอร์ไปรับอาหารที่หน้าหน้าร้านท่าน เราจ่ายบิลให้ตอนนั้น เราตัดบิลให้ตอนนั้นกันเลยทีเดียว เพราะเราบอกแล้วว่าเราเป็น
แม่ค้าขายข้าวต้มนะครับ
ระบบเงินสดนั่นเองค่ะ
เตือนครั้งที่สองนะครับ
คุณพีทขา
ใช่ครับแล้วก็พิเศษไปกว่านั้นนะครับสำหรับร้านที่เข้าร่วม
ให้ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ ถ้าเตือนอีกหนึ่งครั้งนะครับ
เป็น partner กับทางนกฟู้ดนะครับเราก็จะมีการพีอาร์
ทางตลาดจะสั่งหยุดขายนะครับหนึ่งนัด
ให้ฟรีๆนะครับไม่ว่า
นะครับ
ถูกต้องค่ะ
จะเป็นในส่วนของการประชาสัมพันธ์ทางสื่อโซเชียลหรือในเพจต่างๆนะครับ ซึ่งแน่นอนทั้ง
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับ
ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นการให้บริการฟรีนะครับสำหรับ
รณรงค์ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ
คุณลูกค้าที่เข้าร่วมบริการกับทางนกฟู้ดเดลิเวอรี่นะครับ
ถ้าหากไม่รับประทานอาหารนะครับ ทางตลาดขอความร่วมมือนะครับ
เอาละครับสำหรับคนที่สนใจนะครับคุณน้องสามารถที่จะติดต่อได้เบอร์โทรอะไรครับ
ส่วนใครที่โดนเตือนไปแล้วนะครับ ก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับ ครบสามนัดนะครับทางตลาดจะสั่ง
ศูนย์แปดศูนย์ตองแปดเก้าเก้าแปดหกนะคะโทรมาเลยนะมีข้อสงสัยอะไร
หยุดขายนะครับ หนึ่งนัดนะครับ
หรืออยากให้เราไปโฆษณาให้ถึงหน้าร้านนะ เบอร์นี้เบอร์เดียว เดี๋ยวเรานะจะ
ตอนนี้นะครับมีแม่ค้าหนึ่งท่านนะครับ
ไปบริการท่านถึงหน้าบ้านกันอีกด้วย
ก็ได้เตือนไปสองครั้งแล้วนะครับ
แล้วอีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือ
หากเตือนอีกครั้งนะครับ
ไลน์นะ
ทางตลาดจะสั่งหยุดขายนะ
at
ครับ
N O K W D นะนกฟู้ดนะคะ
ในนัดหน้านะ ครับ
แล้วท่านนะคะ
ดังนั้นแผงที่